โดยภายในงานกัลยาณมิตรทิพย์ศิริณ และกัลยาณมิตรสราวิน อินทกนก ได้กล่าวทักทายต้อนรับชาวท้องถิ่น เพื่อสร้างความคุ้นเคย ก่อนที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน จากนั้นพระอาจารย์แจ็คกี้ ศีลสังวโร ได้นำจัดกิจกรรมออนไลน์ ผ่านทางระบบซูม โดยพระอาจารย์ได้เล่าถึงประวัติของมหาปูชนียาจารย์ เนื่องในวาระ วันครบรอบ หนึ่งร้อยเจ็ด ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย รวมทั้งได้แนะนำวิธีการปฏิบัติธรรม ด้วยการทำใจหยุดนิ่ง อย่างสบายๆ ด้วยการนึกนิมิต ภาวนาสัมมาอรหัง หรือปล่อยใจเฉยๆ เพื่อจะได้พบกับสันติสุขและความสุขที่แท้จริง ก่อนที่พระอาจารย์จะได้เชิญทุกท่านจุดประทีป และน้อมบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พร้อมทั้งได้นำทุกท่านปฏิบัติธรรม และแผ่เมตตาร่วมกัน ส่วนในช่วงท้ายพระอาจารย์ก็ได้เมตตาตอบคำถามข้อสงสัย ถึงวิธีแก้ปัญหาและอุปสรรคของการนั่งสมาธิ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ซึ่งชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ต่างประทับใจและได้ข้อคิดดีๆ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิต และการฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องค่ะ